อร่อยมาก เป็นกับข้าวบ้านๆที่แบบ high class จริงๆ โอ้โหร้อน บิสมิลลาห์ ใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ ใส่กะปิหอมแดงแล้วก็พริกไทยนะครับโขลกเข้ากันแล้วนะครับใส่ลงไปเลย ยวนไปครับใส่ฟักทองนะครับ ฟักเขียว ตามด้วยข้าวโพดอ่อนนะครับ แล้วก็ใส่บวบลงไปนะครับ น่ากินมากทุกคน หอมฝุดๆตามด้วยใบตำลึงนะครับใส่ลงไป ขั้นตอนต่อมานะครับใส่กุ้งขาวทะเลนะครับ กุ้งสดนะครับ คน ช่างหอมเยอะยวนเหลือเกิน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะครับ2ช้อน เกลือนะครับเกลือทะเล1ช้อนนะครับ ทุกคน กุ้งตัวโตๆเนื้อเด้งมาก ขอชิมนะครับทุกคน กุ้งน่าจะสุกแล้วครับสุกพอสะดุ้ง โอ้โห บิสมิลลาห์ สุดๆนี่ทุกคน โอ้โหร้อน นี่แหละครับเสน่ห์ของกุ้งสดมันจะหวาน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  ผักก่อนผักครับ ขาดไม่ได้นะครับจะเป็นน้ำพริกแกงไตปลาบังเทศนะครับกินคู่กับแกงเลียงเนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมากทุกคนดู ดูทุกคน ขอน้ำขอน้ำ อะไรจะขนาดนี้เนี่ย สุดเบ้อพี่น้อง ได้แรงออก ดู อร่อยมาก เป็นกับข้าวบ้านๆที่แบบ high class จริงๆ ถ้าใครสนใจนะครับน้ำพริกแกงไตปลาบังเทศเนี่ย สามารถจิ้มลงตรงตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนแนะนำอร่อยมากๆไปตามกันดูนะครับ ขอกินต่อ อร่อยมาก